ทุ่นอากาศตกกุ้งแม่น้ำเนี่ยหลักๆจะมีสองแบบนะครับยังไงเดี๋ยวผมจะทำให้ดูทั้งสองแบบทั้งสองวิธีเลยก่อนอื่นนะครับเราต้องหาหลอดมาก่อนนะส่วนตัวผมจะใช้เป็นหลอดอมยิ้มนะครับเดี๋ยวยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไอ้พวกอมยิ้มที่เป็นน้ำตาลเนี่ยออกก่อนนะครับนี่ครับผมก็เอาไปทุบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไอ้หัวอมยิ้มมันนะที่ผมเลือกใช้ก้านอมยิ้มเนี่ยก็เพราะว่ามันมีรูให้เราอยู่แล้วนะครับสำหรับรูเนี่ยผมก็จะเอาไว้ผูกกับไกด์คันเบ็ดนะถ้าเป็นไอ้หลอดแบบอื่นเราก็ต้องเสียเวลาเอาเข็มมาลนไฟแล้วก็ต้องมาเจาะนะครับก็มาดูวิธีการทำทุ่นอากาศแบบวิธีแรกก่อนนะครับเออหลอดเนี่ยมันยาวประมาณหกเซนนะแต่ผมจะตัดประมาณครึ่งหนึ่งอ่ะหรือว่าประมาณสามเซนนั่นแหละ ตัดได้แหละก็เหลือประมาณสักสามเซนอ่ะประมาณเนี้ยก็จะแหวกรูมันหน่อยนะครับเพราะว่ารูมันแคบไปนะเดี๋ยวเราร้อยเชือกมัดไม่ได้นะครับอารมณ์มันเป็นเหมือนเขี้ยวอ่ะเออเขี้ยวไว้ล็อกน้ำตาลไว้ล็อกไอหัวลูกอมอ่ะคว้านมันให้มันแบบใหญ่ๆหน่อยก็ได้เออก็จะได้ประมาณเนี้ยต่อมาก็จะมาเติมสีสันนะครับเออให้เราสังเกตอาการทุ่นได้ง่ายนะครับใครจะเอาไปพ่นเอาไปทาก็ได้นะครับสำหรับทุ่นอากาศเนี่ยหรือว่าใครจะไม่ทำอะไรเลยก็ได้นะเออใช้ได้เหมือนกันเอาตามที่เราถนัดอ่ะอันนี้มันเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะครับไอ้สำหรับสติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยผมก็ไปซื้อมาจากไอ้นี่นะครับไอ้ Lazada นะเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับสำหรับไอ้ม้วนสติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยเนี่ยหน้าตามก็จะเป็นแบบเนี้ยไอ้สติกเกอร์สะท้อนแสงเนี่ยม้วนละสามสิบห้าบาทนะครับก็ใครอยากได้ก็ไปลองหาซื้อดูนะพอได้ทุ่นแบบนี้แล้วเดี๋ยวก็จะมาร้อยเชือกเข้าไปนะครับอันนี้ผมใช้เป็นไอ้นี่นะครับไอ้ด้าย พี อี นะเออสาย พี อี นั่นแหละแล้วก็มัดเงื่อนตายเลยครับผมนี่ครับ มัดแค่สามรอบก็พอนะครับเงื่อนตายเนี่ยแค่นี้ก็อยู่แล้วแล้วก็จะเอาทุ่นนะครับมาสอดกับปลายสายด้านหน้านะครับก็สอดลงไปด้านที่เรามัดกับเชือก พี อี นะครับเออ สอดลงไปแบบนี้ จัดวางตำแหน่งให้มัน balance กันนะครับก็คือให้มันเป็นสามเหลี่ยม balance เท่าๆกันนะครับก็เนี่ยน่าจะได้ประมาณนี้แหละเพราะว่าเท่าๆกันแล้วแต่ละด้านนะครับคือจะเป็นด้านนี้นะครับด้านเชือกนี้แล้วก็ด้านเอ็นนะครับแล้วก็ด้านช่วงคันเบ็ดนะครับเห็นปะมันจะเท่าๆกันนะลองสังเกตดูนะครับต่อมาก็จะมามัดเลยเราก็จะจับให้มันแน่นๆไว้นะครับแล้วก็จะทำการมัดกับตัวไกด์ตัวนี้นะครับค่อยมัดมันนะครับ อย่าให้มันไปทับกับสายเอ็นนะเออแล้วก็ตัดไอ้เชือกส่วนเกินออกไปนี่ครับพอเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนี้นะลักษณะอาการกุ้งกินนะครับมันก็จะเป็นลักษณะนี้นะเวลากุ้งกินเนี่ยนะครับทุ่นมันจะค่อยๆเดินนะครับยกตัวขึ้นมาแบบนี้ก็คือมันจะยกตัวขึ้นมาชิดกับปลายคันนั่นแหละครับเออปลายไกด์ตัวแรกนี่แหละผมเองก็จะถนัดไอ้ทุ่นอากาศแบบเนี้ยซะมากกว่านะก็คือไม่จำเป็นต้องใช้ปลายคันที่มันอ่อนนั่นแหละครับสมมติถ้าน้ำแรงเนี่ยทุ่นอากาศก็จะคาอยู่ประมาณนี้ตลอดเลยนะซึ่งเราจะดูอาการไม่ออกเลยนะว่ากุ้งมันกินหรือยังแต่ถ้าใครนะครับใช้ปลายคันอ่อนๆนะก็ให้สังเกตที่ปลายคันแทนแล้วกันนะครับทุ่นอากาศเนี่ยถ้าจะใช้ให้มันได้เต็มแบบประสิทธิภาพนะครับมันเหมาะสำหรับอาการที่แบบน้ำเดินเบาๆเอื่อยๆซะมากกว่านะครับสำหรับวิธีการทำทุ่นอากาศแบบแรกได้ผ่านแล้วนะครับต่อมาก็จะเป็นวิธีการทำทุ่นอากาศแบบที่สองนะครับผมก็จะใช้หลอดไอ้นี่นะครับหลอดอมยิ้มเนี่ยเต็มหลอดเลยนะครับก็ความยาวอยู่ที่ประมาณหกเซนนะครับอันรูเหมือนเดิมครับผมอืมให้มันโตๆหน่อย ครับก็หลังจากที่คว้านรูหน่อยนะครับ แล้วก็แต่งเติมสีสันเพื่อการมองเห็นนะ ต่อมาก็จะมาถ่วงตะกั่วนะครับ ตะกั่วที่ใช้ก็จะเป็นตะกั่วฟิวนะครับ สั้นๆประมาณสักสองข้อนิ้วก็พอนะแล้วก็พันมันไปครับ ที่ใส่ตะกั่วเนี่ยก็เพื่อว่าให้มันเกิดมีน้ำหนักนะครับ ให้มันถ่วงไอ้ทุ่นเนี่ยให้ลงเป็นแนวดิ่งนะ เดี๋ยวตอนสาธิตเดี๋ยวก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ ผมจะเอาครีมบีบไปหน่อยนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะ หรือว่าใครจะเอากาวร้อนหยอดไปเลยก็ได้ครับ เอออันนี้ผมขี้เกียจใช้กาวร้อนนะครับ เออแค่สาธิตให้ดูนะ แล้วก็จะมาร้อยสายนะครับ เออร้อยเชือก พี อี ร้อยอะไรก็ได้ ร้อยด้ายก็ได้นะครับ เออมัดเหมือนเดิมเลย ตัดชึบให้เรียบร้อยครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวก็จะมาหาตำแหน่งนะครับ ที่เราผูกทุ่นกับไกด์นะ เออผมจะเลือกเป็นไกด์ตัวที่สองนะครับ นับจากรอกมานะ ก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับนี่ผมว่าตำแหน่งไกด์ตัวที่สองนับจากรอกมาเนี่ยผมว่าเหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ ก็มัดเงื่อนตายไปเลยนะ มัดไปเรื่อยๆครับ มัดยังไงก็ได้ให้มันอยู่อ่ะ โอเคครับได้แล้วลักษณะก็จะเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะมาร้อยสายกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาร้อยสายได้เลยนะครับ อืมแล้วก็ร้อยผ่านไกด์ตัวแรกไป ตัวล่างสุดเนี่ย อืม แล้วก็จะมาถึงไกด์ตัวที่สองนะครับ ที่เราผูกทุ่นไว้นะ แล้วเราก็ทำการร้อยเลยครับ ร้อยเข้าไกด์นะครับ ร้อยเข้าไกด์ก่อนนะ เออ พอร้อยเข้าไกด์เสร็จปุ๊บ เราก็จะร้อยลงหลอดเลยนะครับ ก็จะร้อยลงหลอดลงไปได้เลยนะครับ อืม ผ่านไกด์ที่สองมาแล้ว อืม ค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะครับ โผล่มาแล้ว โผล่มาแล้วก็ดึง ดึงออกมาเลย อืม หลังจากนั้นก็ร้อยตามไกด์ปกติเลยครับ อืม ไปร้อยไปเรื่อย ร้อยไป นะครับ ทุ่นอากาศหน้าตาแบบที่สองนะครับ เวลากุ้งมันกินนะครับ มันก็จะค่อยๆยกตัวแบบนี้เลยนะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วที่ผมไปตกกุ้งแม่น้ำนะครับ ก็น่าจะเห็นภาพนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ แล้วถ้าไปตกในที่น้ำแรงนะครับนี่ทุ่นมันก็จะชี้เด่แบบนี้ตลอดเลยนะ ซึ่งก็จะดูอาการไม่ออกนะครับว่ากุ้งกินหรือยังนะครับ ถ้าถามว่าถ้าน้ำแรงแล้วทำไมพี่ไม่ถ่วงตะกั่วตรงนี้ให้เยอะๆล่ะ มันก็สามารถทำได้นะครับ ถ่วงเยอะๆเลย แต่ว่าเวลากุ้งกินเนี่ยก็คือดูไม่รู้เรื่องนะครับ เพราะว่ามันหนักไปนะครับ และอีกอย่างนะครับ ถ้าถ่วงมากไปเนี่ยเราจะทอยเหยื่อส่งเหยื่อไม่ออกเลยนะ มันก็มีแค่นี้แหละครับทุ่นอากาศทั้งสองแบบ ถ้าเราใช้ตามความเหมาะสมเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์ได้สูงสุดเลยนะครับ สรุปได้ว่าทุ่นอากาศทั้งสองแบบเนี่ยที่ผมได้ทำให้ดูเนี่ยมันเหมาะสมสำหรับน้ำไม่เอื่อยน้ำเบาๆนะครับ ส่วนใครที่จะไปประยุกต์ปรับใช้กับการตกปลาที่มันกินเบาๆเนี่ยก็สามารถเอาไปทำได้นะ ก็ไปลองประยุกต์ปรับใช้กันเองแล้วกันครับผม โอเคครับ แค่นี้ก็น่าจะรู้เรื่องกันแล้วนะครับ ไปละ